ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นร้อนที่สุดของบ้านเมืองเป็นประเด็น Talk of the Town ของสังคมไทยในเวลานี้เนี่ยนะครับเราจั่วหัวกันเอาไว้ว่าจาก 19 กันยาปี 2549 ถึง 19 กันยาปี 2563 ประเทศไทยของเราจะไปต่อยังไงจะเดินหน้าจะถอยหลังหรือจะหกคะเมนตีลังกานะครับหรือหกคะมำคว่ำคะเมนนะครับเราก็จะมาคุยกันและแฟนๆชวนหาเรื่องเนี่ย
ครับ
ถ้ามีข้อมูลข่าวสารแชร์กันเข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับเรายินดีที่จะน้อมรับข้อคิดเห็นที่จะแชร์กันเข้ามาเพื่อ
ครับ
เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับคุณสุปันใช่ไหมเราเป็นเวทีสาธารณะเวทีหนึ่งนะที่ไม่เข้าใครไม่ออกใคร
ครับ
<laughs> ไม่มีพวกเรามีแต่เพื่อน <laughs> ครับอ่าฮะ
แต่ พูดถึงเพื่อนนะตอนนี้ผมเห็นแต่ละคนที่เข้ามาดูใน
ครับ
Facebook ที่ผมเปิดปาร์ตี้รับชมเนี่ยนะ
ครับ
แฟนคลับพี่ทวีเข้ามา 3-4 รายแล้ว
อ๋อโอ้
อืม
จากกลุ่ม
รู้ว่าเป็นแฟนคลับพี่ทวีเลยเหรอ
แฟนคลับนี่มาจากกลุ่มกิจกรรมรามคำแหงเนี่ยจากสามัคคี
อ๋อ
4กลุ่มเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เอาไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะพี่ๆเขาอาจจะนั่งดูเงียบๆไง
นะ
คือรักเราห่วงเราคืออะไรนะเขาเรียกรักแต่ขออยู่ห่างๆไอ้พวกนี้ไว้ก่อนตอนนี้
<laughs> เออ
<laughs>
ขอเก่งในห้องไลน์พอนอกห้องไลน์เก่งนะ
อ่าฮะ รักแบบห่วงๆแล้วอยู่ห่างๆ <laughs> ครับ ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยพวกเรา3คนเนี่ยคงมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยโทรมาถามว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นยังไงพรุ่งนี้จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่ามีเยอะนะพี่ทวีเป็นยังไงครับขอเริ่มจากพี่ทวีเลยบอกว่าเข้ามาสังเกตการณ์ <laughs> ผมเคลียร์ลูกพี่ทวีก่อนเลย พี่ทวีคิดยังไงครับ
คือผมห่างเหินจากวงการสื่อมานานนะเพื่อนฝูงก็เลยไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่นะครับนะแต่ผมอยากจะมองอย่างนี้ครับว่า
ครับ อ่าฮะ
ตั้งแต่ปี57ปี49จนถึง
ครับ
ปี63เนี่ย14 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ เออ
มันเป็นทศวรรษแห่งความสูญเสียนะฮะ
เออ
ความสูญเปล่านะฮะ
ครับ
สูญเสียแล้วก็สูญเปล่า
อืม
สูญเสียคือเราเสียสังเวยกับชีวิตผู้คนไปกับเหตุการณ์อย่างนี้มามาก
โอ้หลายร้อยคนนะหลายร้อยคน
ครับผม ความสูญเปล่าเนี่ยคือเรื่องเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ ครับอือฮึ
ซึ่งเราเสียหายมาก
อืม
นะครับ ทั้งที่ผม ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในปี
ครับ
49 เนี่ย
อืม
จุดเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่มีความรู้สึกมันเป็นเรื่องของคนทำเพื่อชาติบ้านเมืองอะไรเลย
อืม
ซึ่งจริงๆผมมีความรู้สึกมันเป็นความขัดแย้งส่วนตัว
ครับ
นะฮะเป็นจุดประเด็นขึ้นมาแล้วร่วมอารมณ์กับคนบางกลุ่ม
อา ครับ
คนบางกลุ่มอาจจะผิดหวัง
อืม
คนกลุ่มหนึ่ง แต่อีกหนึ่งที่เชียร์เพราะว่าได้ประโยชน์กับคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ อ่า
กลายเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
นะครับแม้แต่เหตุการณ์ที่ เปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม
ก็มีข่าวลือว่ามีบางคนจะถูกปลด
อืม
ก็ทำ
ครับ
นี่คือสิ่งที่น่าเศร้าเลยฮะ
เออ
นะ
ครับ
เพราะว่า อย่างที่คุณเล็กพูดก่อนเข้ารายการว่ารัฐธรรมนูญก็เพื่อประโยชน์ของกลุ่มคน
อา
นะก็เหมือนกันครับ
ครับคนชนะเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญ
คือ ใช่
เออ
แล้วแต่ละครั้งที่มาเนี่ยไม่ได้มีคือการที่มาจากความขัดแย้งส่วนตัวเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
มันไม่เตรียมตัว
ครับ
นะคือหมายถึงว่าคนที่มาตอนหลังเนี่ย ก็ขัดแย้งส่วนตัวด้วย
เออ ครับ
โดยเอาเหตุการณ์นะอย่างปี 49 เนี่ยก็อ้างว่าจะมีเหลืองแดงจะปะทะกันเกิดเหตุความวุ่นวายต่างๆก็เป็นจินตนาการของคนเป็นอ้างเหตุผล
อืม อืม อา
นะว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้น เมื่อไม่เตรียมตัวเนี่ยประท้อนนะฮะรัฐธรรมนูญออกมาก็คือแต่ขอไปที
ครับ อืม ครับ
รัฐบาลตอนนั้นต้องยอมรับว่า นะฮะ
ครับ
ก็ผมได้ยินผู้ใหญ่ในพี่ที่ทำนี่ครั้งนั้นก็พูดกัน
อืม
ให้ฟังว่า
ครับ
เขาก็ เลือกคนมาผิด
อืม
เพราะคนที่เขาเลือกมาก็เป็นคนในวงแคบ
ครับ
ผมคือเราว่าเลือกผิดก็คงพอเข้าใจนะฮะที่มาบริหารกันอะไรต่าง
อือฮึ อา ครับ
มันจึงเกิด ครั้งนั้นนะฮะเริ่มมีลักษณะของ พรรคพวกเพื่อนพ้องนะฮะตั้งแต่ครม.
อืม อืม ครับ
ถึงสภา
อา
สังเกตไหมครับปี 49 คนที่มาเป็นสมาชิกอะไรต่างก็คือเพื่อนที่รวมเรียนหลักสูตรต่างๆกับผู้นำ ในการทำรัฐประหาร
อืม อะฮะ
นี่เป็นโมเดลเลยครั้งแรกเลย
ครับครับ
บางคนเนี่ยนะฮะเป็นตำแหน่งใหญ่โตในนั้นน่ะ ไม่ได้มีลักษณะบุคลิกที่เคยโดดเด่นอะไรมาก่อนเลย
อืม ครับ
อยู่ๆก็ขึ้นมาเป็นใหญ่โตเพราะว่า
อืม
เรียนรุ่นเดียวกับผู้นำเลยนะครับนี่
อะฮะ
เป็นเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการขัดแย้งทางความคิดหรืออุดมการณ์
อืม ครับ
ได้บ่มเพาะคนขึ้นมา
อือฮึ
ตัดใจทำปุ๊บแล้วก็หาใครไม่ได้
อืม
นะฮะหาใครไม่ได้ก็เอาเพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนใกล้ชิดหน่อยก็มาตำแหน่งใหญ่หน่อย นะ
อืม
คนที่อยู่รุ่นแค่รุ่นเดียวกันแต่ว่าห่างก็อาจจะเป็นรองลงมา
ครับ อืม
นะครับนี่คือ
อะฮะ
ความรู้สึกที่ผมมองปรากฏการณ์ปี 49 นะฮะแล้วก็
ครับ อะฮะ
แต่ครั้งนั้นมันชัดเจนอยู่อย่างหนึ่ง คือสัญญาว่าปีเดียว
ครับอ๋อ
นะสัญญาว่าปีเดียว
อ๋อมี
นะฮะแล้วก็มีรัฐธรรมนูญนะรัฐธรรมนูญแล้วก็มีการถกกันอะไรกันโต้วาทีกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นยังไงบ้าง
อะฮะ ครับ อืม
แล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าขอไปก่อนเถอะนะแล้วค่อยแก้
อือฮึ อืม ครับ
นะแล้วแก้ไม่ได้ก็มีปัญหานะฮะ
อืมครับ
มันก็เรื่อยมาก็ขัดแย้งต่างๆจนกระทั่งปี 49 มันก็ไม่ได้ รัฐธรรมนูญก็ได้แก้ปัญหาต่างๆผมจะเข้ามาปี
อืม ครับ
57 ปี 57 ก็คล้ายๆกัน
ครับ อา
แต่อาจจะไม่ถึงขนาดขัดแย้งส่วนตัว
ครับ
แต่ก็มีเงื่อนไขบางอย่างที่
อืม
เอาหยิบเข้ามา
ครับ
แต่ปรากฏการณ์ที่เห็นก็คือ คนที่เข้ามาอยู่ในองค์คาพยพของรัฐบาลหรือองค์กรของรัฐเนี่ยก็คือพวกเดียวกันคือพวกที่เรียนหลักสูตรอะไรต่างๆเดียวกัน
อืม อ๋ออะฮะ
นะ เราไปได้ดูสิครับ
ครับ
คนที่เป็นสมาชิกเป็นสวเป็นอะไรต่างๆนะตั้งแต่สมาชิกปฏิรูปสมัยคสช.เป็นสนช.เป็นอะไรต่างๆนะเรียนหลักสูตรอะไรบ้างไม่ต้องบอกกันนะฮะว่าเรียนหลักสูตร
เออ ครับอืม อา
นะฮะ
ครับ
นี่คือเพราะมันสะท้อนว่า เป็นระบบการบริหารแบบพวกพ้อง
เออ
นะครม.ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราไปได้ดูแต่ละชุดสิครับ
ครับ
แต่เลือกตั้งเองคนนอกเองก็คือก็เคยรู้จักกันเพราะเรียนหลักสูตรต่าง
อ๋อ
ๆอันนี้คือปัญหาหนึ่งคือเพราะว่า มันไม่ต่อสู้ทางอุดมการณ์ที่เอาคนที่หลากหลายอย่างคุณ สุปันก็คงเคยทำกิจกรรมมหาวิทยาลัย นะฮะ
เออ
ถ้าอยู่ชมรมค่ายคือคนใจรักออกค่ายอยากทำงานเพื่อชนบท
ครับ
นะฮะคนอยู่เสื่อมโทรมก็คือคนที่อยากจะทำงานเพื่อชาวสลัม
อืม
งั้นเวลาจัดการเวลาไอ้ความคิดเป็นอย่างเดียวกันแต่นี่คือโอเคพอทำมาไม่รู้จะเอาใครคือเอาหลักสูตรคนที่เนี่ย หลักสูตรเดียวกันมา บ้านเมืองก็เลยไปไม่ได้เพราะว่า
อืม ครับ
โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก
เออเล่นกันแต่พวกเออครับ
นะ ในแต่พวก คนมันให้มีตัวเลือกน้อยไง
อา
นะแต่ขณะที่บ้านเมือง มันต้องการคนที่หลากหลาย
ครับ
นะต้องการคนที่มีความคิดดีๆเข้ามาแล้วคนเรียนหลักสูตรส่วนหนึ่งเนี่ยคือเข้าไปหา
อืม ครับ
connection ไม่ได้ไปคือคนที่ว่างงานน่ะต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งอ่ะ
อืม <laughs>
นะที่ไปเรียนเพราะมีเวลาเยอะมาก
เออ
ทำงานที่คนเก่งเนี่ยเขาต้องทำงานต้องผลักดันธุรกิจเขาหรือผลักดันองค์กรเขา
ครับ อืม
คนว่างงาน ข้าราชการบางคนก็ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นตำแหน่งลอยๆเพราะหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยคือ
อืม ครับ
ไป
อืม
ฟรีเรียนฟรี
ครับ
ครับไปต่างประเทศฟรี
เออ
นะฮะนี่ก็เป็น
เอางบประมาณหลวงไปใช้อะฮะ
นะฮะ ได้ นะ แล้วพอเห็นไหมคนเหล่านี้ก็มาเป็นใหญ่เป็นโตมาบริหารประเทศมาออกกติกาอะไรต่างๆมากมาย
ครับ อา อา
มันแคบไงฮะ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราเขาแบบสู้กันด้วยอุดมการณ์จะรวมคนหลากหลาย
อืม ครับ
หลากหลายเข้ามาทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิต่างๆจะหลากหลายอ่ะนะ
อืม อืม ครับ
เหมือนกับ พวกฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาที่เป็นแนวคิดแบบสมัยก่อนเนี่ย
อา
คนที่ชอบฝ่ายซ้ายคือเป็นซ้ายก็มีตั้งแต่ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ถึงประชาชนไอ้ฝ่ายขวาก็มีด็อกเตอร์มีอะไรกัน
ครับ
แต่ที่ผ่านมานี่ไม่ใช่ผมมองว่าไม่ใช่
เออ
นี่คือที่ผมมองมัน
ครับ
นะฮะนี่คือปรากฏการณ์แต่ครั้งนี้วันที่19กันยาเนี่ย
อะฮะ ครับ
ผมคิดว่ามันต่างแล้ว
อ๋อ
เริ่มมีความรู้สึกผมมันเริ่มเป็นเรื่องของอุดมการณ์เรื่องความคิดแล้ว
เออครับ
นะเรื่อง แล้วก็ผมมีข้อสังเกตนะครับเล็กคือว่า
อือฮึ อืม
คราวนี้ผมมีความรู้สึกเด็กมัธยมตื่นตัวแรงมาก
เออ
ตอน14ตุลาผมอาจจะยังเด็กนะเรียนมัธยม3
ครับ อืมเฮ้ย 14ตุลาเนี่ยผมอยู่แค่
แต่
มัธยมหนึ่งเองนะมศหนึ่งนะป
ครับ นะผมม .3
เจ็ดขึ้นมศหนึ่งแต่
ผมม.3
ผมไปร่วมเนี่ยเพราะว่ามีน้ามาชวนไปผมก็ไปกับเขา
ผม
อ่า
อยู่ม .3 แล้วอยู่กรุงเทพ
เออ ครับอ่าฮะ
นะก็คงจะมีพวกกลุ่มนักเรียนบางกลุ่มที่
อืม
เขาบางโรงเรียนใหญ่ๆอ่ะเขามีแต่ทั่วไปไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ เออฮะ
ซึ่งต่างจากครั้งนี้นะ
ครับ อืม
ครั้งนี้ผมมีความรู้สึกเด็กนักเรียนมัธยมเนี่ย
อืม
นะ
เออ
เขาตื่นตัวมากและอาจจะตื่นตัวถ้าเทียบสัดส่วนแล้วอาจจะมากกว่าเด็กมหาวิทยาลัย
อืมครับ
ไม่ถึงผมนะเพราะ
ฮะ
แล้วถ้าดูลึกๆแล้วเห็นไหมครับว่าเด็กส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยผมดูที่สัมภาษณ์ต่างๆม.6
เออ ครับอืม
ม.6 มาเขากำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
ถามว่าทำไมเขามา
อ่า
เพราะอะไรเขาอึดอัดกับระบบ
เออ
นะฮะ
ครับ
ไอ้สองเขา
อืม
คนพวกนี้แทนที่จะต้องดูหนังสือเนี่ยนะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยต้องมาอย่างนี้เพราะว่าอึดอัดกับระบบแล้วเขาก็เชื่อว่าถ้าอยู่มหาวิทยาลัยแล้วก็เจอสิ่งเย้ายวนต่างก็อาจจะไม่ได้สนใจละตอนนี้กำลังสุกงอมกับคนกลุ่มนี้
อืม เออฮะ เออ ครับเออ
ผมคิดว่าอย่างนี้น่าสนใจที่มันแรงและเร็วเพราะอาจจะเป็นเรื่องโซเชียลมีเดีย
เออใช่
คือที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเด็ก เราเข้าใจผิดว่าเด็กไม่สนใจอ่านไม่สนใจศึกษาอะไรต่าง
อืมอืมอ่าฮะ
ผมเองอาจจะอยู่ คือลูกยังเล็กนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้
อืม
ผมถามการเมืองจากลูกนะ
ครับ
เพราะลูกผมคือเด็กสมัยนี้นะ ภาษาอังกฤษดีกว่าสมัยก่อนเยอะมาก
อ่าฮะ
แล้วผมไม่ใช่ว่า
แล้ว
แล้วลูกหลายๆคนลูกพักพวกเพื่อนฝูงเขาอ่านหนังสือพิมพ์จากต่างประเทศอ่านข่าวต่างประเทศก็ไม่ได้อ่านข่าวเมืองไทย
เออ
ท่านเห็นไหมครับคลิปต่างๆที่น้องต่างๆให้สัมภาษณ์เนี่ยลึกมาก
ครับ
แม้แต่เถียงกับรัฐมนตรีวันนั้นนะผมให้คะแนน
อืม
น้องเอแต่รัฐมนตรีสอบตกนะ
ครับ เออ โอ้โห
เพราะ
ครับ
ผมยังบอกโอ้โหผมทึ่งมากผมก็คิดไม่ได้อย่างเขาในวัยเท่ากัน
อ่าฮะ
แม้แต่วัยขนาดเดียวกันเนี่ยผมยังคิดไม่ได้นั้นอย่าไปดูถูกเด็ก
ครับ อืม
ผมรู้สึกอึดอัดเหมือนกันที่ผู้ใหญ่บ้านเมืองเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีความเมตตากับลูกหลาน
ครับ
อัดยังกับเด็ก ไม่มี
เออ
อะไรสักอย่างเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าประเทศนี้เนี่ยเราอยู่กันอีกไม่กี่ปีหรอก
เออ ครับพวกเราอีกไม่กี่ปีก็ไปแล้วครับ
นะเป็นเรื่องของเขา นะ ผมชอบ
อืม
คำพูดของท่านนายกอนันต์มากเลย
ครับ
บอกว่าผู้ใหญ่นะฮะ ต้อง
เออ
ทำตัวเป็นเด็กคล้ายๆอย่างนี้ทำนองนี้นะฮะทำตัวเด็กหรือคล้ายทำตัวเป็นเด็ก
ครับ
ไม่เข้าใจเด็ก
อืม
เด็กทำตัวเป็นผู้ใหญ่
ครับ อืม
อันนี้ผมชอบมากคือถ้าหากคิดได้อย่าง ท่านอนันต์เนี่ยท่านนายกอนันต์เนี่ยผมว่าสังคมมันพอจะคุยกันได้
ครับ อ่า
เพราะอะไรครับมันหมายความว่า เราที่ผ่านมาทุกวันนี้มันสุดโต่งทั้งสองฝ่าย
เออครับ
แต่ลืมนะครับว่าระหว่างเลข1ถึงเลข10เนี่ย ที่คนละขั้วเนี่ยมันมีเลข2เลข3เลข4เลข5ตลอดทาง
เออครับ
ยังไงที่สองคนสองกลุ่มเนี่ย จะมายืนอยู่ตรงเลข5 ด้วยกัน
เอออยู่ตรงกลางอันแหน่โอ้โหครับ
ใช่ไหมครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเลข1ก็ยืนเลข1
อ่าฮะ ครับ ครับ
คนที่เป็นพ่อแม่คนก็ยืนอยู่ตรงเลข 1ไอ้ลูกหลานก็ยืนเลข10ไม่พยายามจะเถิบความคิดเข้าหากัน
เออ ครับ ครับ อืม อืม
ครับแต่
ครับ
ถ้าให้ถามผมนะความรู้สึกผม ผมก็ยังให้เอียงไปทางเด็กเพราะว่าอนาคตเขาครับ
เออครับ
บ้านเมืองเป็นเขาแล้วนะ
อืม
เราชอบเหรือครับ
อืม
ที่เห็นเด็กกลุ่มหนึ่งถูกจับยาเสพติดแล้วเป็นเด็กดีเหรือครับเด็กอย่างนั้น
อืม
ตรรกะเดียวกันเขาบอกว่าคือเราผมเห็นผู้ใหญ่บางคนบอกว่า
ครับ อืม
เด็กพวกนี้ เด็กไม่ดีจนกระทั่งเด็กเขาไปตั้งกลุ่มว่าเด็กเลวอ่ะ
อ่ากลุ่มเด็กเลวประชดมันไปเลย
ประชด
ครับ
เพราะผู้ใหญ่ไปบอกก่อน
อ่าฮะ ครับอืม
เด็กพวกนี้เราต้องส่งเสริมแต่ว่าต้องให้แนวคิดที่ถูกต้อง
อืม ครับอืม
นะฮะอะไรที่ไม่ถูกต้องต้องคุย
อืม
หรือเราจะให้ลูกหลานเราไปอยู่ในแบบถูกจับไปเสพยาไอไปอะไรในอยู่เช่าโรงแรมอยู่
อืมครับ
นะ หรือเราอยากจะให้เด็กที่เป็นน้องเป็นผู้นำนักศึกษา นะฮะ ไปทำแบบ
อืม
รัฐมนตรีบางคนเหรอ นะฮะ
<laughs> อ๋อส่งแป้งออกนอกเนี่ยนะครับ
อันนี้ผมไม่พูดนะครับผมไม่พูดนะผมหมายถึงว่าพฤติกรรมบางอย่าง
<laughs> ไม่รู้ใครนะ
นะ
<laughs> ครับ
ฮะ
เออ
ผมมีความผมนะ
อ่าฮะ ฮะ
ผมคิดว่าโอเคไม่ถูกต้องก็คุยกันครับ
ครับใช่
บอกเด็กได้
ใช่ใช่ใช่
อะไรที่กรอบเกินเลยบอกเฮ้ย ไม่ได้นะเพราะอะไร
ครับ ครับ
คือเราต้องเอาหัวใจของเราสมัย10วัยเราเป็นวัยรุ่นมาดูเด็กวันนี้
อืม ครับ
แต่ที่ผมอึดอัดมากคือว่าผู้ใหญ่แต่ละคนเนี่ยครับ
คือ อ่าฮะ ครับ
ตบเด็กอะตอนนี้ตบเด็ก
ครับอืม
นิดหน่อยเขาเขียนนะเอาพูดง่ายๆนะครับเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะไปกินข้าวกับทูตต่างประเทศเนี่ยแล้วเอามาแชร์กันเนี่ย
อืม อือฮึ ครับ อืม ครับ
มันแปลกเลยครับที่ทูตต่างประเทศก็กินข้าวกับเด็กไม่ได้
อืม
ผมเป็นสื่อผมก็เคยกินข้าวกับทูตอเมริกามาไม่รู้กี่รอบแล้ว
ครับ
นะฮะ
เออ
คือมันเป็นหน้าที่ของเขานะมันเป็นเรื่องปกติมากแต่มันกลายเป็นประเด็นสร้างความเกลียดชัง
อืม อือฮึ อืม ครับเออ
แต่เด็กเองก็ต้อง หลายๆอย่างนะฮะ
อือฮึ
ก็ต้องสุขุมต้องมีกรอบมีประเด็นมีเป้าชัดเจนอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ก็ต้อง
อืม
คืออย่าเอาแต่ใจเหมือนกัน
อืม ครับอืม
ผมพูดคืออยากจะให้มาอยู่ตรงเลข5ให้ได้ไม่ใช่ว่า1กับ
อ๋อ